ภายในงานท่านเจ้าภาพผู้มีบุญพร้อมด้วยสาธุชนได้เดินทางมาร่วมงานบุญทอดผ้าป่า ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เพื่อสมทบสร้างอาคารปฏิบัติธรรม ซึ่งริ้วขบวนของท่านเจ้าภาพผู้มีบุญและมีสาธุชนจากหมู่บ้านต่างๆในอำเภอสวนผึ้งมาร่วมพิธีอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่ปลื้มปิติ โดยมีกัลยาณมิตรจารุวรรณ เอี่ยมสันติไพศาล และกัลยาณมิตรดารารัตน์ จันทรวิบูลย์ พร้อมด้วยคณะกลุ่มลาดพร้าว ร่วมเป็นประธานงานบุญในครั้งนี้ โดยมีพระมหาไสว สุวรรณภาโส ด็อกเตอร์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์และสามเณรมาเป็นเนื้อนาบุญ ร่วมประกอบพิธีกรรม และก่อนที่จะประกอบพิธีกรรมทอดผ้าป่า ทุกท่านได้ร่วมปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ หยุดนิ่ง เพื่อเป็นภาชนะเตรียมรองรับบุญจากการทอดผ้าป่า จากนั้นผู้แทนได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ผู้แทนสาธุชนยังได้นำกล่าวคำถวายต่างๆตามลำดับ ก่อนที่คณะประธานผ้าป่าจะได้น้อมนำปัจจัยถวายแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ในการจัดทอดผ้าป่าในครั้งนี้ นอกจากนี้ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญยังได้น้อมนำไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ยังความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญ สร้างมหาทานบารมี ทั้งนี้สาธุชนยังได้ร่วมกันถวายบริวารผ้าป่า โดยบรรยากาศงานบุญเป็นไปด้วยความอเลิศเบิกบานในบุญ และช่วงสุดท้ายมีกิจกรรมประเพณีกินข้าวห่อของชาวกะเหรี่ยง และยังมีการผูกข้อไม้ข้อมือ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมายาวนานอีกด้วยค่ะ